มาครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Counter-Strike CS:GO 2 วันนี้เราจะมาเล่น นี่เลยสกา เราจะไม่เล่นสกาทั้งเกมกันนะ deathmatch deathmatch ว่าเราจะลุ่งหรือล่วง โอ้โหกลับคิวก็เร็ว ก็เร็วเลยหนุ่มๆ คลิปนี้จริงจังไม่จริงโจ้ ก็ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ ก็จะพยายามทำ กูว่าแล้ว มาถึงก็โดนเลย มาถึงก็โดนเซ็ตยอ โอ้ยมันกระตุกกระตุกกระตุก มาก็ ใจเย็นใจเย็นเบาใจเย็นเบาใจเย็นเบา โอ้โห เดี๋ยวได้ฝันเดี๋ยวยิงไม่เหลืออยู่เดี๋ยวโดน มันก็จะมีกระตุกบ้างเพราะว่าแม่งลง ตัดอยู่แล้วมาอัด <laughs> หลั่นจัด ตัดคลิปอยู่แล้วมาอัดแล้วไม่พอใส่ เฮ้ย วัยรุ่นดูไป โหมันซูมสองทีอะ ต้องสับต้องสับ 3-1 3-1ยิงแล้ว 3-1ยิงแล้ว 3-1โอ้ยเมา ยิงรัวได้ไงลืม ยังไม่เลิกยังไม่เลิกบอ โอเคแล้ว จะไม่หลอนจะไม่หลอน แม่งปืนยิงรัวมึงยังยิงนัดเดียว ฮัลโหลตัวเอง กูว่าแล้ว มันโดนใครยิงวะ คากาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอาซะน่ากลัวเลย ไม่ต้องลงไม่ต้องเล็งกันแล้วไม่ต้องลงไม่ต้องเล็งกันแล้ว ไม่ต้องลงไม่ต้องเล็งกันแล้ว โอ้โห ลูกปืนมาทางไหนวะเนี่ย เกมนี้มันยิงยากนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ค่อยได้เล่นประจำยิงแม่งโคตรยากเลย อ้าวเกิดข้างหลังอย่างนี้ว้าวุ่นแน่โอ้โห โอ้โหกระตุกอีก กระตุกกระตุก อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันจะออกมาอ้าว เรียกใครยิงมันไปแล้ววะ โอ้ยคน เสียงใครเปลี่ยนปืนน่ะ6 นัด โอ้โหยิงโดนด้วยโดนขา เมื่อกี้มันซูมทางนี้มันต้องมีคน AW มันนัดเดียวนะ สกามันแรงไม่เท่าอ่ะ เดี๋ยวแม่งออกมานี่เรา3 นัดก็พอละ อุ้ยเฮ้ย ยิงทีมันลื่นเริงมาถึงใจ โอ้โหลูกสองนี่ก็ไม่รอดดิ เราจะรอเหยื่อ หรือเราจะเป็นเหยื่อ มาแล้ว มันโดน โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวเจ็บปวดรวดร้าวโอ้ย โอ้ย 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 ได้เวลาแล้วซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าหำเปียด รู้จักไหมหำเปียดอ่ะอุ้ย ของดีนม โอ้ย แอบโดนเจออยู่นะจ๊ะ เออไออูอะเอออังเอ๋ย ครูคี โอ้โหต้องเป็นเซนเซอร์นี่นะเซนเซอร์ บูลลี่เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ยิงยังไม่เกรงใจใครยิงยัง กูก็พยายามไปใกล้มันนะหล่อนใช่ไหม มึงยิงไวดีว่ะกูชอบอุ้ยสาวุธด้วย แน่แน่หัวลุกลิกหัวลุกลิกหัวลุกลิก หัวลุกลิก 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 ไม่ไหวแล้ว เจอมึงทีไรบรรลัยทุกที กูจะยิงใครก่อนดีเนี่ย มัดรวมมาเลย โอ้ย ยิงเข้าไป5 นัดแม่งไม่โดน เงาเงาเห็นเงาไหมเห็นเงาไหม โอ้โห วืดกว่านี้ก็ เหลือ11 นัดพอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ โอ้ ADB แม่งแรงจริง มึงอีกเอวอ่ะ เฮ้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  <laughs> ประมาทประมาท ไม่ยอมคลิกขวา โอ้โห ซูมระยะขนตูดยังยิงกูโดน ไม่น่ากลัวชิบหาย เฮ้ย มารูมารูเฮ้ยอย่าเพิ่ง ตรงนี้น่าเดินตามตูดไปดักหน้ากัน รู้เรื่อง 6 5 4 3 โหแม่งนั่งเนียนเลย